ยกลิซ่าให้เป็นลูกรัก คิดถูกมากที่ไม่เอาเกาหลี และออกจากสารระบบทั้งหมดมีเรื่องอะไรกันบ้าง 5เหตุผลที่ชาวญี่ปุ่นขอบคุณลิซ่า เตือนสถิติยุโรปอเมริกา อย่าเหมารวม และเบื้องหลังลิซ่าสุดปัง ศิลปิน support ผู้กำกับก็มากันแบบเต็มเปี่ยม ตามข่าวทั้งหมดได้ที่นี่ครับ
อันนั้นไม่ใช่เพลง
อุ๊งอิ๊งซอฟต์พาวเวอร์ใช้ 5,000 ล้าน ได้ทุนคืนกี่โมง หลังโหวตที่ลิซ่าและลิสามโนบาล ได้มีการปล่อย MV เพลง Rockstar ทาง YouTube ทำให้คนทั่วโลกค่ะ ต่างเข้าไปรับชมเป็นจำนวนมาก โดยตอนนี้ค่ะก็ขึ้นสู่ 36 ล้านวิวแล้ว คาดว่าแตะ 40 ล้านวิวอย่างแน่นอน ซึ่งคนทั่วโลกค่ะต่างก็ได้เห็นฉากลิซ่าที่เยาวราชตัดสลับค่ะไปที่ฉากภายในห้างสรรพสินค้านิวเวิลด์บางลำพูที่ทางสำนักงานเขตพระนครวางเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ในบริเวณเกาะรัตนโกสินทร์และก็โรงหนังออสการ์ซอยเพชรบุรี 39 พร้อมกับมีการสอดแทรกค่ะสิ่งที่สะท้อนมาถึงประเทศไทยหลายอย่าง เช่นมิสทิฟฟานี่ LGBTQ ไทย รถตุ๊กๆ การไหว้ของคนไทย โดยมีการเอาไปใส่เป็นท่าเต้น นักเต้นไทย แล้วก็มีการใช้นักแสดงไทยใน MV เพลงนี้ถึง 90% ซึ่งก็สร้างความภาคภูมิใจค่ะให้กับคนไทยเป็นอย่างมาก ที่ก็เป็นการค่ะช่วยโปรโมทประเทศไทย โดยที่คนไทยนั้นไม่ต้องจ่ายเงินเลยสักบาทเดียว และเมื่อความเป็นไทยค่ะถูกสะท้อนออกไปผ่าน MV เพลง Rockstar ของลิซ่าก็ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นกระแสได้รับความสนใจจากนานาประเทศมากขึ้น หลังจากที่ลิซ่าค่ะมีการปล่อย MV ดังกล่าว ก็มีการคาดการณ์กันว่าจะสามารถกระตุ้นให้บรรดาแฟนคลับ รวมถึงนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ เดินทางตามรอย MV ลิซ่าไปเช็คอินถ่ายรูป รวมถึงจับจ่ายใช้สอย ทั้งนี้ก็มี
นั่นเอง ซึ่งนี่ก็เป็นสถิติใหม่นะครับที่ Rockstar นั้นสามารถทำได้ถือได้ว่าเลิศมากเลยกับการลงในช่องใหม่ที่เพิ่งเปิดได้ไม่นานแต่ยอดวิวเนี่ย 30 กว่าล้านขนาดนี้ และ Rockstar ของ Lisa นั้นนะครับก็ทำลายสถิติ MV ของแม่ Taylor Swift featuring กับ Post Malone นั่นเองนะครับในเพลง Fortnight 32.4 ล้านวิวของ Rockstar นั้นทุบสถิติ 19.5 ล้านวิวของแม่ Taylor กับ Post Malone ไปเรียบร้อยนะครับ ทุบอย่างเป็นทางการ สื่อพูดถึงกันเยอะมากๆเลยว่าลิซ่ากับ Rockstar นั้นเป็นมิวสิกวิดีโอที่มียอดคนเข้าชมมากที่สุดของศิลปินเดี่ยวบน YouTube ในปี 2024 นี้
ดังอย่างมากรวมถึงในอาเซียน เมื่อเพื่อนบ้านเวียดนามที่เป็นด้อมลิซ่ายอมตื่นเช้าเพื่อสนับสนุน Rockstar เพลงใหม่ของลิซ่า ชาวเวียดนามทุกคนชมไม่หยุดปาก ที่สำคัญชื่นชมที่ลิซ่าถ่ายทำ MV ในไทย เพื่อโปรโมทการท่องเที่ยว แต่ว่าแอบบ่นอุบ Facebook เป็นอะไรนักหนา พอแชร์คลิปลิซ่าปุ๊บกลับมองว่าเป็นสแปม โอ้ยเนาะพี่มาร์กเนี่ยไม่ไหวจะเคลียร์
เอาจริงอันเนี้ยหลายคนชื่นชมน้องเลยทำให้เยาวราชคนรู้จัก ถ้าลองดูภาพของในมิวสิกวิดีโอเนี่ยคุณผู้ชมฮะจะเห็นว่าฉากหลังเนี่ยคือเยาวราชเลย แล้วอานิสงส์เนี่ยเห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะไหนเปิดขึ้นมาให้ดูหน่อยสินี่ ทั้งเรื่องที่ว่าทำไมลิซ่ามาถ่ายแล้วเงียบมาก
ไม่รู้ได้ยังไงไม่มีใครรู้เลย
ไม่มีใครรู้หรือทุกคนพร้อมใจกันปิดข่าวได้แบบสนิทมาก
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยเอาขอดู LGBT หน่อยที่ร่วมอยู่ในมิวสิกวิดีโอเป็นยังไงนะครับเมย์
คือในมิวสิกวิดีโอ Rockstar ของลิซ่าเนี่ยจะมีคนไทยที่เป็น LGBT ถึง 3 คนสาวสวย
นี่
3 คนนี้ปรากฏหน้าชัดมากอยู่ในมิวสิกวิดีโอเนี่ยค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ก็เราไปคุยกับทั้ง 3 คนนะคะเรียกได้ว่าเป็นความภาคภูมิ
รู้
รู้หรือยัง
ไหมว่าเป็นใคร
ไม่ทราบเลยเพราะว่าแอบถามตอนที่พี่เขาโทรมาเหมือนกันว่าเป็นใครพอบอกได้ไหมเขาบอกว่าบอกไม่ได้จริงๆเพราะว่าแบบพี่เซ็นสัญญากับเขาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะคุณหมอบูธทีเนี้ยเขาบอกว่าเป็นศิลปินระดับโลก ระดับ100 ล้าน follower ในใจเรามีตั้งหมายหมดไว้ไหมว่าเป็นใคร แบบมีคิดไหมต้องเดากับเพื่อนบ้างว่าเฮ้ยแกใครอะอะไรอย่างเงี้ย
ในจุดที่ลิซ่ายืนถ่าย MV เพื่อทำคอนเทนต์ตามรอยศิลปินที่ชื่นชอบ โดยเธอกล่าวว่าประทับใจลิซ่ามาก เพราะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย และสถานที่นี้จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังมีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติทยอยเดินทางมาถ่ายรูปในจุดดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง ซึ่งคาดว่าจะยิ่งส่งผลให้ถนนเยาวราชที่เศรษฐกิจเฟื่องฟูอยู่แล้วนั้นคึกคักมากขึ้นไปอีก จากกระแสความนิยมของลิซ่าแบล็คพิงค์ที่มีอิทธิพลต่อผู้คนทั่วโลกในขณะนี้